โอวัลตินไปเห่าเขาทำไมอ่ะโอวัลตินฮะ โอวัลตินเห่าเขาทำไมครับ ดูทำหน้าเดี๋ยวทำหน้าดูเขา อืมหน้าย่นหน้าฟูเชียวดู โอวัลตินไปเห่าเขาทำไม เขากลัวเนี่ย อืม ชอบไปเห่าเขาไปเรื่อยเลยตัวนี้เนี่ย อืม ดูฮะฮะเอาเข้าไป อืม อืมน่าสงสารเนาะ <laughs> กินน้ำไหมกินน้ำแข็งไหม กินน้ำแข็งไหม กินน้ำแข็งไหมเดี๋ยวเอามาให้กินน้ำแข็งไหม กินน้ำแข็งเนาะ อืม อืมดูทำหน้าทำตาเข้า ขี้อ้อนนะเราเนี่ยโอวัลตินเนี่ย น้ำตาล ดูเข้าร้อนร้อนเดี๋ยวหน้าฝนแล้วยี่สิบสองนี่เข้าหน้าฝนแล้ว เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วใจเย็น ไม่ร้อนแล้วโอวัลตินไม่ร้อนแล้วโอวัลตินไม่ต้องมานอนขี้ดินแล้ว เนาะโอวัลตินเนาะมันต้องมานอนขี้ดินแล้วไม่ร้อนแล้วเนาะ อืม อืมขี้ร้อนโอวัลตินขี้ร้อนเนาะอืมโอวัลตินขี้ร้อน ใครเข้ามาก็ให้เห่าเลยนะโอวัลติน อืมไม่ได้เลยนะคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวฝนก็มาแล้วดูร้อนอบอ้าวมากช่วงนี้ ใช่ไหมโอวัลตินใช่ไหม อืม อืม <laughs> เหมือนวัวเลย กระดิกหูเหมือนวัวเลย โอวัลตินเป็นวัวใช่ไหม หืม โอวัลตินคือวัวใช่ไหม กระดิกหูเหมือนวัวเลย อื้อหือ กลิ่นสาบเหม็นเหม็นอะ อะไรกันเนี่ย โอวัลตินเป็นวัวเนาะวัวโอวัลตินนะ <laughs> วัวโอวัลติน เนาะวัวโอวัลตินเนาะ อืม กินน้ำกินน้ำแข็งไหมอ่ะเดี๋ยวน้ำแข็งมาให้เอาไหม ป่ะกินน้ำแข็งป่ะเดี๋ยวเราลุกเร็ว หลับอีกเดี๋ยวเหอะ ลุกเร็ว เต็น เต็น โอวัลตินลุกเร็ว กินน้ำแข็งป่ะ ไม่กินน้ำแข็งเหรอ นี่กินน้ำแข็งเหรอหืม แมงหูมันจะเข้าปากแล้วนะ แมงวันเข้าปากแล้วเนี่ย แมงวันจะเข้าปากแล้วเนี่ย อืมอืมเอาแมงวันออกเออแมงวันออก เออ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 แมงวันออก อย่าแมงวันเข้าปากนะ ไปไข่ในท้องเลยนะ แมงวันเข้าปากทีมันไปไข่ในท้องนะ โอวัลตินก็จะมีลูกแมงวันอยู่ในท้องอืม <laughs> โอวัลตินก็จะมีลูกแมงวันอยู่ในท้องเนาะ <laughs> อุ้ย โอวัลติน จะมีลูกแมงวันอยู่ในท้องเนาะโอวัลตินเนาะ โอวัลตินมีลูกแมงวันอยู่ในท้องเนาะ โอ้ดูดินเต็มไปหมดเลยดูดิ หมาอะไรนอนบนขี้ดินเนี่ยฮะหมาอะไรเนี่ย นอนบนขี้ดินเนี่ยฮะ โอวัลตินเป็นหมาอะไรเนี่ยนอนบนขี้ดิน เดี๋ยวไปถ่ายน้ำตาลก่อนเดี๋ยวมา